เดี๋ยวเช้านี้มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเงินในกระเป๋าหลายเรื่องด้วยกันนะครับคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าภาคเอกชนนัดแล้วจะคุยกันตอน สิบเอ็ด โมง
ครับ
เกี่ยวกับมติของทางกกพ.ที่จะให้ขึ้นค่าไฟฟ้าหลังจากที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.บอกว่าก็ปีใหม่เนาะเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวรอบบิลมกราถึงเมษาเนี่ยค่าไฟจะขยับจาก สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์เป็น สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ถึงแม้ว่าทั้งนายกและรัฐมนตรีพลังงานจะออกมาเบรกแล้วว่าคงไม่อนุญาตให้ขึ้นค่าไฟสูงขนาดนั้นแต่ก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอยู่ดีทีนี้การที่ค่าไฟปรับขึ้นก็หมายความว่าคนไทยต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นรวมไปถึงภาคเอกชน
ครับ
ที่ก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นต้นทุนจากค่าไฟฟ้าเอกชนค่อนข้างเป็นห่วงกังวลกับการขึ้นค่าไฟหลังปีใหม่นะครับ สิบเอ็ด โมงเนี่ยก็จะมีการประชุมของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกร.คุณเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่า <coughs> ในที่สุดแล้วเนี่ยการขึ้นค่าไฟสุดท้ายปลายทางค่าสินค้าและบริการอาจจะมีการขึ้นราคา
อืม
หมายความว่าจะเป็นการผลักภาระให้กับผู้บริโภคได้นะครับเพราะฉะนั้นรัฐควรทบทวนให้รอบคอบเอกชนโดยคุณเกรียงไกรบอกเห็นควรให้ตรึงค่าไฟไว้เท่าเดิม สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยจนกว่าจะมีการปรับโครงสร้างค่าไฟใหม่หมายความว่า สามบาทเก้าสิบเก้า จนกว่าคณะทำงานของรัฐมนตรีพีรพันธ์
อืม
จะไปดูไปแก้ไปรื้อโครงสร้างเพื่อสร้างความยั่งยืนเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็ควรจะให้มีการตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐเอกชนหรือว่ากรอ.ด้านพลังงานด้วยจะได้ไม่ต้องมาลุ้นกันทุกสี่เดือนว่าค่าไฟจะไปทางไหน
ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี เพราะเราจะได้จ่ายค่าไฟกันเท่าเดิมใช่ไหมฮะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นแนวโน้มที่ดีเช่นกันเกี่ยวกับราคาน้ำมันดีเซลนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ คณะของกระทรวงพลังงานยังอยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละ ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะใช้กลไกของภาษีสรรพสามิตแล้วก็กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี ครับ ก็จะตรึงราคาขายปลีกอยู่ที่ระดับ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงสิ้นปีเช่นกัน ผ่านกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งมันจะสิ้นสุดก็คือสิ้นปีนี้
ครับ
ซึ่งรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าก็ต้องการจะต่ออายุมาตรการดังกล่าวออกไปนะครับ แต่เรื่องนี้พอมันเกี่ยวข้องกับภาษีสรรพสามิตต้องรอให้ทางคลังเขาเห็นชอบถ้าเห็นชอบก็อาจจะขยายต่อได้อีกสักเดือนสองเดือน
อืม ดูซิว่าคลังจะช่วยไหม
ครับ
นะทีนี้คุณผู้ชมครับมาที่เรื่องนี้เรื่องเป็นภัยใกล้ตัวเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือมันจะมาทางนี้ก็คือภัยออนไลน์ข้อมูลจาก The Global State of Scam Report นะครับก็คือรายงานที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวง เนี่ยทางออนไลน์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่าปัจจุบันคนทั่วโลกเผชิญกับภัยทางการเงินเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยที่เทคโนโลยีทางการเงินเนี่ยมันพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดคือคนไทยก็จะมีความสะดวกสบายในการใช้เทคโนโลยีจากทางโทรศัพท์มือถือมากขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็นช่อง ให้มิจฉาชีพมาหลอกคนไทยและทำให้คนไทยเนี่ยตกเป็นเหยื่อทางการเงินมากเป็นอันดับที่หกของโลกเลยนะครับ ห้าประเภทคดีที่มีการแจ้งความทางออนไลน์มากที่สุดที่เกิดขึ้นกับคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง หลอกให้ซื้อสินค้าและบริการทางออนไลน์ สอง หลอกให้โอนเงินเพื่อการทำงาน สาม หลอกให้กู้เงิน สี่ หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ และ ห้า ข่มขู่ทางโทรศัพท์จนต้องมีการโอนเงินไปให้
ครับ
เนี่ยระวังอย่าตกเป็นเหยื่อประเภทเหล่านี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ ส่วนเรื่องของหนี้นอกระบบครับ มาดูมาตรการล่าสุดจากทางออมสินกันหน่อยนะครับ มีการเปิดเผยว่าตอนนี้ธนาคารออมสินอยู่ระหว่างการยื่นขอใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อเดินหน้าประกอบธุรกิจนอนแบงค์ครับ ใช้ชื่อว่าบริษัทเงินดีๆ เพื่อให้บริการสินเชื่อดิจิทัล มีเป้าหมายช่วยลดดอกเบี้ยในตลาดสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน แล้วก็จะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับพี่น้องประชาชน คาดว่าจะได้รับการพิจารณาเห็นชอบ และออมสินจะดำเนินการต่อได้ภายในเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับ
อืมอ่ะคุณผู้ชมไหนๆพูดถึงเรื่องของหนี้นอกระบบแล้วเนี่ยมาดูยอดการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบ ห้า วันที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่วันแรก หนึ่ง ธันวาคมจนเมื่อวานนี้ ห้า ธันวาคมนะครับ
ครับ
กระทรวงมหาดไทยบอกว่ามีคนมาลงทะเบียนแล้ว หกหมื่นสองพันสามสิบ ราย
อืม
ส่วนใหญ่ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ถ้าเอาตัวไปแจ้งเองที่ศูนย์อำนวยการแก้หนี้ก็จะมีหน่อยหนึ่งนะครับมีมูลหนี้นอกระบบตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
โอ
ทีนี้มากระจายดูหน่อย
้ ครับ
จังหวัดไหนที่มีคนมาลงทะเบียนมากที่สุด ห้า จังหวัดแรกเลยนะครับคุณผู้ชมอ้าว กรุงเทพจ้า
ยังคงได้แชมป์อยู่
เนาะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมมีคนมาลงทะเบียน สี่พัน กว่าคนมูลหนี้ สองร้อย กว่าล้านอันดับที่สองนครศรีธรรมราชอันดับที่สามสงขลาอันดับที่สี่นครราชสีมาและอันดับที่ห้าชลบุรีครับ
ครับ อ่ะ พูดถึงเงินพูดถึงหนี้แล้วดูคนที่ร่ำรวยผิดปกติกันหน่อยครับ ก่อนหน้านี้ที่คณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดนายดนัยนักวิชาการสรรพากรพร้อมกับพวกรวม สี่ คน
กับการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอและการ
ร่ำรวยผิดปกติเป็นเงินกว่าสองพันล้านบาท
นะครับที่รับกลางเนี่ย
แล้วก็ส่งเรื่องให้อัยการสูงสุด ยื่นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบให้เงินตกเป็นของแผ่นดินพร้อมเสนอให้ต้นสังกัดไล่ออกล่าสุดปลัดคลังครับ
นายออมสินชีวพฤกษ์ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่า ช่วยว่าการกระทรวง
คุณลวรนแสงสนิทบอกว่าผู้กระทำผิดสามคนแรกเนี่ยเป็นข้าราชการของกรมสรรพากรจริง
นะครับจากการไต่สวนก็ปรากฏ ว่านายวิชัยและนายวิเชียร ได้ร่วมกันไต่สวนเบื้องต้น
แล้วก็ถูกให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนตั้งแต่
แล้ว
เก้า ธันวาคมปีที่แล้ว
ถ้าไม่มี
ส่วนคนที่ สี่ เป็นลูกจ้างชั่วคราวของกรมสรรพากร
ทุกท่านนะครับที่ได้
ไม่ต่อสัญญาตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมปีที่แล้วเช่นกัน
เข้ามาร่วม
นอกจากนี้เดี๋ยวจะมีการเอาผิดทางวินัย
วันนี้ทราบว่ามีครมสัญจรที่ชุมชน
กับผู้กระทำความผิดทั้ง สี่ คน
ด้วยนะครับก็
กรมสรรพากรก็จะดำเนินการเอาผิดทางละเมิดและอาญาร่วมด้วยต่อไปครับ
ในส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ ได้เข้ามา
ครับคุณผู้ชมครับไหนใครที่ลงทุนเรื่องของทองคำกันบ้าง
เราเราพยายามจะไล่
ราคาทองคำโลกกับราคาทองในประเทศตอนนี้เริ่มที่จะปรับลงแล้วนะครับเมื่อวานคือเมื่อวันก่อนวันที่สี่ธันวาคมเนี่ยเป็นวันที่ราคาทองในประเทศทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อ้าวทองคำตลาดโลกตอนนั้นก็ทะยานไปแตะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดอลต่อออนซ์ส่วนทองคำแท่งในประเทศไทยโน่นทะยานขึ้นไป สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเพื่อไม่ให้มันแพงไปกว่านี้ต้องแตะเบรกมันหน่อยเมื่อวานเนี่ยสมาคมค้าทองคำบอกว่าราคาทองคำวันพ่อปรับขึ้นลงรวม สิบเอ็ด ครั้งแล้วปิดตลาดตอนหนึ่งทุ่มกับเจ็ดนาทีราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาทขายออกที่บาทละ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทส่วนทองรูปพรรณรับซื้อที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทขายออกที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับทีนี้ความเคลื่อนไหวขึ้นลงค่อนข้างถี่ของเมื่อวานเนี้ยบริษัทฮั่วเซ่งเฮงออกบทวิเคราะห์ระบุว่าทองคำทั้งตลาดโลกแล้วก็ในประเทศมีแรงเทขายทำกำไรออกมาเนื่องจากว่าเงินดอลแข็งค่าขึ้นรวมถึงการปรับเพิ่มขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเหล่านี้มันผูกโยงกันหมดแล้วก็ถูกสะท้อนกลับมาในราคาทองคำส่วนหนึ่งด้วยครับ
ครับ